สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีคนไทยหัวใจรถพ่วงทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะก็มีรถคันนี้ครับหล่อๆคันนี้เลยนะครับ ก็เปิดฝากระโปรงได้ด้วยนะฮะโอ้แบบ เปิดโชว์เลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกสีฟ้านะครับ โหลดเตี้ยนะครับ แล้วก็วันนี้มีใส่มอดล้อซิ่งมาด้วยนะฮะก็แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยยกสูงนะครับผมว้าวเท่เลยนะครับหล่อเท่เก๋ smart นะ <laughs> ถ้าเป็นคนก็เปรียบได้ว่าหล่อมากเลย <laughs> ผมจะเก๊กเสียงทำไมวะเนี่ย นะฮะก็เสียงก็ดุเลยนะครับคันนี้โอ้มีเสียงรถไฟแทรกอีกรอให้รถไฟไปก่อนไม่น่ามาอัดตรงนี้เลย <laughs> อ่ะฟิล์มด้านหน้านะครับเป็นสีฟ้านะครับ ฟิล์มสีฟ้าออกม่วงๆนิดนึงนะครับ ฟิล์มด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงตรงนี้น่ะมันปิดมันใส่ได้นะครับ แต่ว่าผมถอดไว้ที่อู่นะฮะ <laughs> โอเค ผมถอดไว้ที่อู่นะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงแบบหล่อๆสักนิดนึง มาดูภายในอินเตอร์นิดนึงครับ ภายในอินเตอร์ก็จะมีGPS มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย ผมไม่รู้จักนะที่ปุ่มเยอะๆตรงเนี้ยปุ่มเยอะๆ <laughs> ปุ่มเยอะๆตรงเนี้ย แล้วก็เข็ม รอบตรงนี้ก็ปกติดีนะฮะ โอเคกระจกด้านข้างนี่ไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่า ยังไงล่ะมันเปิดปิดได้ อ่ะเงียบ ประมาณนี้ เราเลยเปิด มันเปิดได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ยังไงล่ะมันแบบ มันไม่เห็นกระจกอ่ะมันแบบเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับโอเคเนาะเดี๋ยววิธีดาวน์โหลดและ วิธีติดตั้งและวิธีแต่งก็ไปดูกันเลยนะครับวิธีดาวน์โหลดก็เปิดไปใต้ description นะครับก็จะมีลิงก์ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเป็นลิงก์ media file นะครับ อันนี้จะเป็นนามสกุล .scs เลยนะครับอันนี้ดาวน์โหลดไปแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ขนาดไฟล์ก็133เมกะบิตนะครับ ชื่อไฟล์ก็ Volvo NL นะครับ NL 12 อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร NL คือรุ่นรถเลยว่ะ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับแล้วก็มันก็จะดาวน์โหลดให้เลยนะครับ นี่ รอให้มันดาวน์โหลดเต็มนะครับ ทีนี้ผมได้ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยนะครับนี่ ก็แสดงในโฟลเดอร์เลยครับผม ทีนี้พอเราดาวน์โหลดเสร็จก็มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเลยนะครับ ทีนี้เราก็ เอาโฟลเดอร์เอาไฟล์ที่เป็น SCS เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยบางรถเนี่ยรถบางคันเนี่ยบางครั้งมันเป็น .chip มานะครับ .chip .chip .rar เนี่ยเหมือนไฟล์เนี่ยนะครับ หรือไม่ก็แตกไฟล์นะครับมันจะมีไฟล์ SCS ซ่อนอยู่ข้างในเนาะ โอเคทีนี้ก็เอาไฟล์ Volvo นะครับตรงนี้ไปใส่นะครับ เปิด คลิกขวาตรงโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับไปตรง Document ครับผม ไปตรง Euro Truck Simulator 2 นะฮะไปตรง Mod ครับผม ทีนี้ก็ลากใส่เลยครับผม อันนี้ของผมมันมีอยู่แล้วนะครับมันเลยขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็กด refresh ไปก็ได้นะครับ ทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยครับคุณผู้ชม พอเข้าเกมเสร็จนะครับก็อันนี้เกมผมเป็นเวอร์ชัน 1.39 นะคุณผู้ชมนะครับ ไปตรง mod นะครับ Manager นะครับ ทีนี้เป็นรถคันนี้เลยนะครับ Volvo NL นะครับติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วผมใส่มอดล้อแต่งเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวมอดล้อแต่งเนี่ยผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ ก็ดาวน์โหลดและใส่เหมือนกันเลยใส่เหมือนไฟล์รถเลยนะครับ นี่ mod ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วก็กด confirm change ครับผม กดเข้าเกมได้เลยนะฮะ นี้รอมาโหลดสักครู่นะฮะ ก็นะครับ พอเข้าเกมเสร็จก็ไปตรง truck นะฮะ dealer นะฮะ แล้วก็ไปตรง accessory mod dealer นะฮะ ไม่ใช่ accessory นี่แหละ ตัวนี้แหละนะครับ mod dealer ตัวนี้ กดเข้าไป นี่ขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วเรากด customize ดูนะครับ เราจะได้รถมาแล้วนะครับ จะเป็นโชว์อย่างนี้เลยนะครับ จะไม่ได้ใส่ฝากระโปรงอะไร เดี๋ยวเราก็ไปใส่ทีหลังได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็เครื่องยนต์ก็มีให้เลือกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเลือกเป็นเครื่องเดิมก็ นี่เครื่องนี้เลยนะครับ ที่ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ผมอยากลองเป็น V8 อะไรบ้างเนาะ ก็ใส่ลองใส่ดูนะครับ คุณผู้ชมชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลย ใส่แล้วไปฟังเสียงดูว่าชอบเสียงเครื่องแบบไหนนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีเสียงแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องอื่นจะบั๊กหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค ผมใส่เครื่องนี้เครื่องเดิม ก็เกียร์มีอยู่2แบบนะฮะ อ๋อมันต่างกันยังไงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็น 16 สปีดนะครับ อันนี้ภายในครับ ดูเหมือนว่าถ้าเปลี่ยนตรงนี้ <laughs> ตรงนี้จะหาย เอาอันเดิมนะครับ อันแรกเนาะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมเลือกไม่ใส่แล้วกัน มีหลังคาตรงนี้นะครับ อันนี้มันดูแบบสูงๆไปเนาะ ผมไม่ค่อยชอบนะสูงเกิน <laughs> เอาแบบเตี้ยๆประมาณนี้ นี่เป็นโลโก้ พอเสร็จแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ เอ๊ะผมแต่งเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เริ่มไม่มั่นใจแล้ว น่าจะเหมือนเดิมแล้วเนาะ โอเค